มาตอนนี้เราอยู่กับเกม Vice Online ครับทุกคนมันเหมือนแบบเหมือน GTA อ่ะมันเหมือน GTA ในมือถืออ่ะนะครับผมเหมือนเขาเล่นกันอยากลองเล่นบ้างเด็กเลื้อนเต็มเลยเหมือนเขาบอกงี้อยากเจอเหมือนกันเด็กเลื้อนๆอ่ะชอบนี่คืออะไรเอาอวตารเหรออันนี้คือเลือกอะไรอ๋อแอชื่อเหรอ
เออ คือ
ชื่ออะไรดีวะ
Yes your mom
ที่โบที่โบจบ
เออ
นี่อะไรอ่ะไอ้โทษมาเนี่ยคืออะไรอ่ะมีตัง 25,000มีทอง
อ่ามาแล้ว ตามทำตามตามมันไปก่อนมันให้ซื้อรถกับซื้อปืนอ่ะ
นี่อะไรช็อป เหรอ อ๋อซื้อรถหรือซื้อปืนเหรอมันเหมือนแบบเกม GTA แบบมือถือเลยนะที่ตอนที่ผมดูมาเลยแบบเลยอยากเล่นไงเห็นว่ามีเด็กเลือนๆเพียบเลย
แล้ว ผมแอดพี่ก่อน
<laughs> เลือนๆต้องเจอคนอย่างกู นี่อะไรอ่ะอุ้ยเดินได้ด้วยว่ะเออ
อันนี้รถ อ๋อมันก็ต้องเดินได้ดิทำไมท่าโดดมันเป็นแบบนั้นอ่ะ
เออ <laughs> เออถ้าโดดแบบแปลกๆอ่ะอุ้ยคนเล่นเยอะนะเนี่ยดูดิเนี่ยอันเนี้ยพวกที่แบบขยับเขยื้อนเนี่ยคือคนนะ
ไม่เห็นนะ
เฮ้ย เฟี้ยวอ่ะ นี่รับของก่อน อันนี้คือ
เอสมีแก๊งด้วยเหรอ
มีแก๊งอะไรกูเพิ่งมาจะมีแก๊งได้ไง
ไม่ไม่ไม่เนี่ยไอเกมเนี้ย
ใช่เหรอมีแก๊งด้วยเหรอ
เออเป็นเหมือนแก๊งเป็นเหมือนแคนเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ
เนี่ยขึ้นรถไงอ่ะมึงอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยขี่รถอ๋อบังคับปกติ W A S D โอเค
เออเชื่อผมเถอะนะ
อันนี้มึงขึ้นนี่ ไอ้เหี้ยมึงแต่งตัว <laughs> ขึ้นมาขึ้นมา
<laughs>
เดี๋ยวนี่มาดิมาดิมา
เออเออใช่ใช่อันนี้แหละ
อุ้ยมันเป็นแก๊งปะวะ
เฮ้ยเยสแก๊งว่ะ
ทำอะไรทำเพื่อนอยู่เหรอ
เฮ้ยพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโถ ไอ้โทษมึงลงรถกูไปเลยอะ
อะไรอะไร
อย่าโดนล้นตีน
มาด้วยกันกูผมก็บอกมาด้วยกันไง
กูให้หมดอ่ะกูให้หมดอ่ะกูให้หมดอ่ะ
<laughs>
ไม่มีปืนไม่มีอะไรเลย โอ้โหไปหาเพื่อนคุยดิมีแก๊ง JK
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันชนรถกูนะ
เราเปล่าไอ้เหี้ยหลังเฮ้ยใครวะเนี่ยผู้หญิงว่ะพี่
คนไทยเปล่า
ไม่รู้
ขึ้นรถมาดิขึ้นรถมาดิ
กลับดิกลับดิ
เฮ้ยใครเนี่ยโอ้
โอ้ยเหี้ยกูตาย ไอ้นี่แม่งเกรียนกู กูก็นึกว่าจะเอออะไรแม่งยิงกูเฉย
ไอ้เหี้ยโดนหลอกโคตรควายอ่ะ มีตัง20,000แล้วอ่ะโทษ เรามาซื้อปืนนี่ ปืนกระบอกเท่าไหร่ชิวะจัดแบบสุดแค่นั้นเจอกูไอ้พวกไอ้หลังปืนทำไงน้องปืน ใส่ปืนยังไง
เข้าไปเข้าไปก่อนเข้าแมปไปก่อน
เจอกู เอ้
มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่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  เว้ย
หวยละ มาเลยไอ้สัตว์ เก่าเลยแล้วกูเก่าด้วยอย่าทะลึ่งกับกูนะเจอกูเจอคนมันกูเจอคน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 
ไม่รู้ว่ามีคนตายปะ อ่า มาละ ที่อยู่ไหน
อ้าวน้อง
Bro. Yo, what's Yo, what's up? What's up? Bro, friendly, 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 friendly.
อาคาอาคา
What's up?
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล bro friendly friendly
Friendly, bro.
เริ่มซื้อเริ่มซื้อ
Fuck you, man.
I'm from India. Where you from?
กูคนไทยกูคนไทย
ไปแม่มึง
ฮะ
ไอ้สัตว์มันด่า กู
From India.
ว้าสัตว์กู ละ
Where you from?
กูโดนยิงกูโดนยิงไอ้เหี้ย นี่โดนกูดิเฮียโดนกูดิแล้วกูโหดไง
นี่แหละมันนี่แหละมัน
อะไรคนเนี้ย
น้องน้องได้ยินพี่ป้าน้องป้าน้อง
น้องน้อง
Chị chặt xi bro chị chặt xi nè.
โอ้ได้เฮียอะไร
ไม่ใช่นี่หว่าเหี้ย
Ừ.
สำเนียงเด็กใต้เลยตายไปมึงเหี้ย
Cái tuổi mẹ bánh chết.
อุ้ยมีปืนด้วยมีปืนด้วย ลงลงลง
เอามาดิ สวยสวย โอ้ยไอ้เหี้ยโดนชน
โอ้ยแม่งชนชนโอ้ยโอ้ยเจ็บด้วยเจ็บด้วยแล้วเจ็บด้วย เอาเนี่ยมึงเนี่ย เออใครยิงกูใครยิงกู
เอามันเอามัน
มึงยิงกูทำไมล่ะไอ้ทศไอ้เหี้ย
เอา เออลืมดูชื่อว่ะโทษโทษโทษ
ลืมดูชื่อเหี้ยอะไรอ่ะ
อ้าว
ลืมดูชื่อ
ตายอะ
ลืมดูชื่อเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ เหี้ยลืมดูชื่อหรอลืมดูชื่อหรอไอ้เหี้ยนี่จะเนียนยิงกูนะ
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
วู้ ไว้ละ
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูโคตรเกลียดเลย ไหนใครทำมึง
อยู่ไหน ตายแล้วมันตายแล้วเอ้ยกระสุนผมจะหมดว่ะผมซื้อกระสุนก่อน
อ้าวแม่งเลยเหี้ย
โอ้ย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 เอ้า
ไม่ซื้อกระสุนนี่
อือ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 
เจอกูกระโดดไอ้เจอ กูจุกไอ้
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดอ่ะ
เจอกูจุก ไล่ตบให้หมดเลยพวกแก๊งอ่ะเจอกูได้ ยิ่งมีอา34ด้วยอ่ะเจออา34ว่ะรถลุงวะเนี่ย
ใช่
โอเคพอกันนี้ดีกว่าคลิปเนี่ยนะครับผมเอ้ยมันก็มันดีนะมันดีว่ะแล้วมันเล่นง่ายด้วยแถมแบบถ้าแบบสายไม่ต้องเติมอ่ะก็เล่นได้นะผมว่ามันเป็นแบบเป็นที่ระบายชั้นดีเลยนะครับแล้วคนแม่งเยอะมากเว้ยดูอยู่ตอนนี้คนออน 10,595 คนโคตรเยอะ
จริงคนเยอะจริง
โอ้ โหมีทั้งแบบฝรั่งต่างชาติคือแบบ <laughs> แต่ผมเกรียนไม่ค่อยเป็นนะครับผมไม่เสียดายแม่ โอเคครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยละกันนะครับผมแล้วอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ